สักเพลงนะครับผมเป็นเพลงที่ผมเคยเล่นละครเรื่องแรกในชีวิตนะครับผมเรือนแพครับ วันนี้นะครับเราจะขายรถจนกว่ารถจะหมดร้านนะครับผม ต้องบอกว่า เป็นการ แจกของแถมที่ผมยังอยากได้เลยนะครับซื้อรถแจกทองมีที่ไหนใครที่อยากซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาที่นี่เลยนะครับผมรุ่งเจริญมอเตอร์รีบบอกคนที่คุณรู้จักด้วยนะจ๊ะว่าพี่กันมาที่นี่นะครับผมมาดูพี่กันร้องเพลงกันมา เรือนแพ สุขจริง อิงกระสาธารา กลิ่นระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลยวนเย สุดที่จะพัน นา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา อยากมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างหรือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณมากครับผม เรือนแพ นะครับผมจากกันนภัทรชอบไหมฮะ ชอบมากนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงไปรับนะครับผมใครที่ จริงๆนะอยากลงไปถ่ายรูปด้วยทุกคนเลยนะ เพราะว่าแบบนานๆที่จะมาเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นบ้านเกิดของ ใช่เพื่อนของกันนะครับผม ฤทธิ์นะครับก็เกิดที่นี่แล้วก็เมื่อเช้านี้ส่งไปถามบอกว่า เฮ้ย ฤทธิ์วันนี้มาร้อยเอ็ดนะอะไรอย่างงี้บอกว่าเฮ้ยมีงานร้อยเอ็ดทำไมไม่ชวนฤทธิ์ไปด้วยอะไรอย่างงี้อยากกลับบ้านคิดถึงบ้านนะครับผมก็ ไหนใครเป็นแฟนหมอฤทธิ์บ้างหมอฤทธิ์บ้าง เยอะเลยนะครับผมก็เป็นแฟนพี่กันยังไม่มีแฟนนะครับผม เป็นแฟนเพลงแฟนเพลงแฟนเพลงน่ารักมากรักมากนะครับ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไฟมันตกอะดิ ไฟตกเดี๋ยวพี่กันตกไฟ นะครับแต่ว่าอ่ะมาให้ทั่วถึงนะครับผม โอเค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  ใกล้สงกรานต์กันแล้ว เล่นน้ำกันไหม ปกติเล่นน้ำที่ไหนครับก็คือตรงนี้เลยที่ผ่านมาเลยเป็นแบบว่ารถเล่นกันเต็มถนนเลยนะฮะทุกปี เริ่มตั้งแต่วันไหนเอ่ย13ป่ะ13 14นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะครับผมระวังด้วยเรื่องของการแบบว่าแต่งตัวหรือว่าเรื่องของการที่ขับขี่ยานพาหนะนะครับผมเอาละครับเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้ไหนใครยังไม่มีแฟนบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหม